สวัสดีค่ะทุกคนลีต้ามีตัวช่วยเด็ดในการดูแลผิวกายมาบอกต่อค่ะ นี่เลยนะคะ เป็นสบู่สครับสำหรับขัดผิวของแบรนด์ iKANA ค่ะ จะบอกเลยว่าใช้ดีมากใช้ดีจนอยากบอกต่อค่ะ รู้สึกเลยว่าผิวเนียนนุ่มกระจ่างใสมากๆนะคะ เขาเป็นสบู่ที่มีส่วนผสมของสารกัญชาค่ะ ซึ่งสารกัญชานะคะ เขามีสารที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระทำให้ผิวแข็งแรงขึ้นลดริ้วรอยก่อนวัยผิวนุ่มเด้งผิวกระจ่างใสมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะทุกคนสบู่ก้อนเดียวเนี่ยจบเลยค่ะ ช่วยล้างทำความสะอาดผิว ใช้ขัดผิว ช่วยผลัดเซลล์ผิวนะคะ แล้วก็ช่วยบำรุงผิวในก้อนเดียวเลยค่ะ
ก็จะมีสูตรกาแฟมะขามแล้วก็ขมิ้นนะคะ บอกเลยว่าช่วยให้ผิวกระจ่างใสทุกสูตรเลยค่ะ สบู่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อีกด้านหนึ่งใช้ขัดผิวดีมาก ขี้ไคลหลุดกระจุยเลยค่ะ และยังใช้ได้ทุกส่วนของร่างกายเลย ไม่ว่าจะเป็นหัวเข่าข้อศอกตาตุ่มที่ด้านดำรักแร้ดำคอดำนะคะ ใช้ได้หมดค่ะทำจากสมุนไพรอ่อนโยนต่อผิว ผิวบอบบางแพ้ง่ายใช้ได้เลยค่ะ เทียบให้ดูเลยนะคะ ข้างที่ใช้เนี่ยผิวกระจ่างใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติแถมผิวยังนุ่มชุ่มชื่น ผิวไม่แห้งตึงอีกด้วยค่ะ Cannabis for Better Life ผลิตภัณฑ์กัญชาเพื่อสุขภาพ และช่วงนี้เขามีโปรดีด้วยนะคะ รีบไปลองใช้กันการันตีผลลัพธ์เลยค่ะ ช่องทางการติดต่อสั่งซื้อนะคะ ตามที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยค่ะ